นิทานเรื่อง ห่างจากคนพาลชีวิตย่อมพ้นทุกข์ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีชายหนุ่มชื่อไกร เขามีชีวิตที่เรียบง่ายและสงบสุขในหมู่บ้านเล็กๆ ไกรเป็นคนขยันทำงาน มีน้ำใจต่อผู้อื่น ชาวบ้านต่างรักใคร่เขา เพราะความซื่อสัตย์และจิตใจดีของเขา วันหนึ่ง มีชายชื่อสมิงเข้ามาอาศัยอยู่ในหมู่บ้าน แรกๆสมิงดูเหมือนเป็นคนดี และชื่นชมในน้ำใจของไกร แต่ไม่นานเขาเริ่มชักชวนไกรทำสิ่งที่ไม่ถูกต้อง เช่น ชักชวนให้ไกรไปลักขโมยของจากคนอื่น ทำให้ไกรเริ่มรู้สึกอึดอัดใจ ทว่าไกรไม่กล้าปฏิเสธเพราะเกรงใจ สมิงเริ่มก่อเรื่องจนไกรได้รับความเดือดร้อนตามไปด้วย คนในหมู่บ้านเริ่มมองไกรด้วยสายตาแปลกๆเพราะคิดว่าเขาเป็นพวกเดียวกับสมิง สมิงชายแปลกหน้า เป็นคนเจ้าปัญหาชอบยุยงให้คนทะเลาะกัน และใช้เล่ห์เหลี่ยมเพื่อเอาผลประโยชน์จากผู้อื่น ไกรเห็นสมิงอยู่ในหมู่บ้านก็นึกอยากเป็นเพื่อน เพราะสงสารที่สมิงไม่มีเพื่อนจึงชวนเขามาพูดคุยและช่วยเหลืองานต่างๆ โดยหวังว่าจะช่วยให้สมิงปรับตัวได้ แรกๆสมิงก็แสดงท่าทีเป็นมิตรและชื่นชมไกร จนกระทั่งวันหนึ่ง สมิงมาชักชวนให้ไกรไปดูบ้านร้างที่อยู่ชานหมู่บ้าน โดยอ้างว่าอาจมีสมบัติหรือสิ่งของมีค่า ไกรลังเลแต่ก็ยอมไปเพราะเกรงใจสมิง เมื่อเข้าไปในบ้านร้างนั้น ทั้งคู่เจอข้าวของเก่า สมิงคิดจะนำไปขาย แต่ไกรห้ามไว้ เพราะเห็นว่าของเหล่านั้นเป็นสมบัติของคนในหมู่บ้าน สมิงไม่พอใจ และกล่าวว่าไกรเป็นคนขวางทาง หลังจากนั้น สมิงเริ่มพาไกรไปทำเรื่องเดือดร้อนอยู่บ่อยครั้ง เช่นชักชวนให้ไกรไปแอบเข้าคอกวัวควายของชาวบ้าน เพื่อนำออกมาเล่นอย่างสนุกสนาน ไกรรู้สึกผิดและกลัวว่าจะถูกจับได้ แต่สมิงยืนยันว่าไม่มีใครรู้ และผลักดันให้ไกรทำตาม จนในที่สุด ควายตัวหนึ่งหลุดออกไปจากคอก และทำให้ไกรต้องช่วยกันจับอยู่นาน ชาวบ้านเข้ามาเห็นพอดี ทำให้ไกรต้องอับอายและถูกตำหนิ ว่าเป็นคนก่อความวุ่นวาย ไม่นานนัก ไกรเริ่มสังเกตเห็นว่า สมิงไม่ใช่คนที่มีความหวังดี และจริงใจ เวลามีปัญหาสมิงจะโทษคนอื่นเสมอ ไม่ยอมรับความผิด ไม่มีความรับผิดชอบ ไกรจึงคิดหาทางหลีกเลี่ยงจากการคบสมิง และหลีกเลี่ยงการทำสิ่งที่ไม่ถูกต้อง วันหนึ่ง สมิงขอให้ไก่ช่วยต้มเหล้าขาย โดยไม่บอกชาวบ้าน เพราะเห็นว่าเป็นทางที่จะหาเงินได้ ไกรปฏิเสธอย่างหนักแน่นและเริ่มถอยห่างออกมา เมื่อไกรเลี่ยงจากการคบกับสมิง เขาเริ่มรู้สึกว่าชีวิตมีความสงบมากขึ้น ไกรต่างตระหนักว่าการคบคนพาลนั้น ทำให้เขามีแต่ปัญหา เขาจึงเริ่มหลีกเลี่ยงและถอยห่างจากสมิง พร้อมกับตั้งจิตแน่วแน่ว่าจะเลือกคบคนที่ดีและมีความซื่อสัตย์ เมื่อห่างจากสมิงแล้ว ชีวิตของไก่ก็กลับมามีความสุขอีกครั้ง เขาเรียนรู้ว่าการเลือกคบคนเป็นเรื่องสำคัญ คนดีจะนำพาความสุขความสงบและความเจริญมาสู่ชีวิต แต่การคบคนพาลทำให้เราพลอยได้รับความทุกข์และความเดือดร้อนไปด้วย ชาวบ้านเห็นความเปลี่ยนแปลงในตัวไก่และเริ่มยอมรับเขาอีกครั้ง ไกรได้เรียนรู้ว่าการคบคนพาลจะนำแต่ความเดือดร้อนมาให้ และสอนตัวเองว่าความดีจะคุ้มครองเราเมื่อเราเลือกทางที่ถูกต้อง นิทานเรื่องนี้ให้ข้อคิดคติเตือนใจ เลือกคบเพื่อนที่ดี ชีวิตจะมีความสุขพ้นทุกข์และไม่เดือดร้อน การเลือกคบเพื่อนที่ดีจะมีศีลธรรมและช่วยให้เรามีชีวิตที่สงบสุข ไม่เดือดร้อน ขณะที่เราคบคนพาล และคนที่มีจิตใจที่เห็นแก่ตัวจะทำให้เราได้รับผลกระทบไปด้วย